ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดหญิงหรือชายเป็นผู้บริหารทำงานได้ดีกว่ากันถ้าในรัฐบาลนี้ผมฟันธงเลยว่า นายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้ไม่ผ่าน ผู้ชายเท่านั้นถึงจะดีกว่า แต่อาจจะใช้คำที่ให้เกียรติหน่อยว่า lady first but gentleman before ผู้หญิงก่อนไม่ได้ครับเพราะว่าดูเนี่ยท่านประธานน้ำท่วมน่านอย่างเงี้ยนายกคะน้ำท่วมน่านอ๋อยังไปช่วยไม่ได้นะคะยังไม่ได้ถวายสัตว์ค่ะ น้ำท่วมเชียงรายคนจะตายอยู่แล้วยังไปช่วยไม่ได้รอก่อนนะยังไม่ได้แถลงนโยบายค่ะ ตอนนี้น้ำท่วมเชียงใหม่ยังไปไม่ได้นะเดี๋ยวต้องไปถามพ่อก่อนค่ะ
มันมีคนแถวเวียงพิงยกมือประท้วงเนี่ย นี่ทำไมพูดช้าน้ำท่วมปากหรือยังไงครับ
ยอหัตถา ไวยสาท่านประธาน
อยากให้อ้าปากให้เร็วกว่านี้หน่อย
ท่านประธาน การใส่ร้าย ซึ่งเป็นบุคคลที่เป็นเบอร์หนึ่งของสยามประเทศ
ผม ควรจะคิดได้ก่อนแล้วค่อยลุกขึ้นมานะ
ผมว่าท่านนั่งแต่ครับท่านนั่งแต่ครับ
ท่านประธานครับ ผมขอบอกท่านประธานก่อนนะครับว่า ท่านนายก ท่านเป็นคนเจียงใหม่อยู่
อันนี้เป็นเสียงท่านหรือพันธมิตรให้เสียงครับ
เป็นคนเจียงใหม่ บ้านอยู่สักกะแปงดินแดนแห่งความสุขความสำราญ
เสียงเดิมกลับมาแล้ว
ครับ ที่สำคัญท่านเป็นห่วงครับเจียงใหม่ น้ำท่วมเป็นน้ำผ่าน บ่ใช่ว่าน้ำขังอยู่เมินแต่ประการใด เพราะไหลจากปิงมากับมาสู่วังมาสู่แม่วังนะครับลำปางลงไปน่านไปปูดกับบ้านเพชรบ้านนครสวรรค์ก็กำเดียวครับ แล้วก็เคยบอกไปแล้วว่าเป็นน้ำผ่าน บ่ใช่เป็นน้ำขัง จะมากล่าวหาท่านนายกซึ่งเป็นคนที่มีน้ำใจกว้างยิ่งกว่าแม่น้ำคลองหลอดของผมเนี่ย
คลองหลอดเริ่มจะเน่าอีกแล้วเนี่ย
แม่น้ำปิง น้ำปิงไหลลังดังรักที่ท่านอุ๋งอิงอุ๋งเป็นผู้ที่อยากจะให้คนเจียงใหม่ ได้มีความสุขกับการเลิงลื่นเพื่อเตรียมรองรับงานเทศกาลลอยกระทงที่จะมาถึง ท่านเตรียมการทุกอย่างไว้หมดแล้วครับท่านสมชาย
อ๋อเข้าใจแล้วท่าน ที่น้ำท่วมนี่ท่านก็รอให้มันท่วมเพื่อที่จะได้ลอยกระทงได้สะดวก
ถูกต้องครับ
โอ้ เป็นวิสัยทัศน์ท่านประธาน
ครับ
สุดยอด
ในฐานะเจ้ากระทรวงวัฒนธรรมท่านเตรียมการไว้หมดเดี๋ยวนี้พฤศจิกากันลอยกระทงแล้ว
โอเคโอเคงั้นเชิญ
ครับ
ครับ
นั่งเถอะครับนั่งเถอะครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวครับท่านประธานครับ
โอ้
ครับ
ท่านประธานควรจะเชิญผมนั่ง
อ่ะ เป็นหน้าที่ผม
ทำหน้าที่เลยเถิด
ครับ ครับ
อู้ก่อนเลยขอบ
ครับครับ อ่ะ
เลยเขตของความรู้สึกของคนสยามจะฮับได้
อ่า เดี๋ยวผมบอกท่านแล้ว
ครับ
เชิญท่านนั่ง
ทำหน้าที่อย่างนี้
ครับ
ท่านประธานไม่อยู่ในสภาได้อย่างไร
ครับ
ผมบอกก่อนนะครับท่านประธานครับถ้ามีการกล่าวหาอีก
ยังไงครับ
ผมจะนั่งครับ
โอ้ทำเสียขึงขังคิดว่าจะไม่ยอม นั่ง
ขอบพระคุณครับท่านประธานที่
นะ ฮะ
ควบคุมบรรยากาศสภาแห่งนี้เรียบร้อยคือต้องถามพ่อก่อนแล้วพ่อผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะท่านประธานนี่บ่งบอกให้เห็นอย่างชัดเจนว่าผู้ชายแน่นอนที่สุดต้องดูแลบ้านนี้เมืองนี้ได้ดีกว่าอยู่แล้วและสถานการณ์ตอนนี้ บ้านเมืองเป็นยังไงล่ะครับมีอะไรก็ต้องรอถามรอถามก็กลายเป็นว่าสารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวันถอยหลังแน่สารวันเอ้ย ท่านประธานที่เคารพครับแล้วถามว่า เป็นผู้บริหารหญิงเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงเนี่ย ความมั่นใจในตัวเองมีไหมไม่มี มีที่ไหนเล่าสมัยท่านนายกเศรษฐีทวีหนี้สินท่านแถลงข่าวท่านมาคนเดียว แต่นายกรัฐมนตรีของเราเนี่ย นายกมาดามแพรเราเนี่ย ไม่ได้มาคนเดียว
มากี่คน
โอ้ยรัฐมนตรีหัวงอกหัวดำ ไม่ยืนสับลาบอยู่
ยืนยังไงช่วยอธิบาย
ยืนเป็นแถว
อ๋อ
มายังมายังมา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 พอแล้วนี่มาเต็มแล้วถึงแถลงข่าว นะประเด็นไหนก็ มามามาเอา
เกี่ยวกับใครคนนั้นก็พูดไป
ผู้คนนั้นก็พูดไปผู้หญิงบริหารบ้านเมืองได้ดีไหมได้ครับบริหารบ้านเมืองได้แต่ว่ามันไม่ดีสู้ผู้ชายถ้าว่าณปัจจุบันนี้นะครับเพราะอะไรเพราะผู้หญิงเนี่ยจิตใจบางทีโลเลไม่แน่นอนท่านประธานเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นเหมือนกับผู้หญิงบางคนนะท่านประธานคบกับเราอยู่ดีๆวันดีคืนดีเราก็รักจริงหวังแต่งมาบอกเลิกเราซะอย่างนั้นน่ะ
อ่า
แล้วเหตุผลเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยเหตุผลก็เหตุผลอันเดียวทำไมเลิกกับพี่เพราะพี่ดีเกินไปฮะ
โอ้เราดีซะขนาดนี้
ก็นั่นนะสิครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกหนุ่มๆทั้งหลายนะคบกับใครก็แล้วแต่อยากจะแต่งงานด้วยนี่จัดให้หนักจัดให้เต็ม แล้วก็ถามผู้หญิงว่าพี่เลวพอหรือยังนะ
อย่าดีเกินไป
อย่าดีเกินไปมันจะได้ไม่เลิกนี่คือความจิตใจของสุภาพสตรีท่านประธานที่เคารพครับ
นี่ ที่เราอยู่กันมาได้นี่เพราะท่านเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
แล้วผู้ชายเราเนี่ย โดยทั่วไปเราคบกับใครเราก็จริงใจมากๆผมเอง เคยอกหักหลายๆท่านเคยอกหักแต่ผู้ชายอกสามศอกเวลาอกหักแล้วเราไม่ฟูมฟายเราไม่ร้องไห้ แต่บางคนเนี่ยครับใช้คำกรแบบนี้เลยประกาศเลยอกหักก็อกหัก เมื่อรักกันไม่ได้ก็ไม่รัก ไม่เห็นจักเกงการสถานไหน ไม่รักกูกูก็จักไม่รักใคร เอ๊ะน้ำตากูไหลทำไมลือ ร้องไห้ครับท่านประธานครับ
ครับอันนี้ท่านแต่งเองหรือกรของใครครับ
ก่อนลอกเข้ามาครับท่านประธาน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานครับก็อยากจะเรียนว่าผู้นำเรานี่จิตใจต้องมั่นคงต้องหนักแน่นเชื่อมั่นในตัวเองไม่ต้องไปถามใครหรอกแสดงฝีมือออกมาเลยนะครับแล้วก็อยากจะเรียนท่านประธานว่าถ้าหากว่าท่านนายกรัฐมนตรีมาดามแพรของเรานี่มั่นใจในตัวเอง ในการบริหารชาติบ้านเมืองถ้ามั่นใจแล้วจะตามคุณพ่อกลับมาบ้านทำไม นะครับนี่ก็มีเพลงมาแล้วท่านประธานเอ้ยไม่รู้จะได้ออกอากาศหรือเปล่า
ถ้าเพลงเก่าเกิน50 ปีออกได้
เอาว่ากันว่านี่ก็น่าจะเก่าอยู่นะครับเอ้าพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านมาเลี้ยงหลานหนูแสนชื่นใจพ่อกลับได้พ่อกลับได้ไม่เลี้ยงหลานสักวันดังว่าออกนอกบ้านออกนอกบ้านพ่อหางานให้หนูทุกวันเที่ยวพูดโน่นเที่ยวพูดนั่นช่างขยันหางานจริงๆพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านอยู่เลี้ยงหลานสักวันจริงๆไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นต้องหนีพลันช่องทางธรรมชาติโอ้พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้าน เพราะนั้นเนี่ยก็อยากเรียนว่า บริหารบ้านเมืองนั้นเนี่ยท่านประธานที่เคารพมันต้องอาศัยความมั่นใจความเชื่อมั่น อาศัยคนที่มีองค์ความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันท่านประธานต้องบริหารในภาวะวิกฤตต่อมาท่านประธานครับ การบริหารบ้านเมืองนั้นเนี่ยถ้าบริหารด้วยความด้อยประสบการณ์ไม่ได้ priority ลำดับก่อนหลังอะไรก่อนอะไรหลังเนี่ย มันต้องรู้ปัญหานี่มันมีให้ทำให้แก้108ท่านไปทำเรื่องที่109ค่าไฟท่านไม่ลดค่าน้ำมันท่านไม่ลด ท่านไม่แก้ ค่าครองชีพแพงไม่แก้ไปแก้อะไรรัฐธรรมนูญ มันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยตอนนี้พี่น้องประชาชนก็เลยกลายเป็นคนมีโรคสองใบ คือโรคจิตกับโรคประสาท เป็นอย่างนั้นนะท่านประธาน นะ แล้วท่านก็บอกว่าเวลาผู้สื่อข่าวถามท่านนายกเรื่องน้ำท่วมอะไรอ๋อเรากำลังถอดบทเรียนอยู่ค่ะ ถอดบทเรียน น้ำท่วมปี54ก็ถอดบทเรียน ถอดบทเรียนมาเรื่อยๆตอนนี้บทเรียนเนี่ย มันกองพะเนินเทินทึกผมว่าเอาบทเรียนที่ถอดมานี่กองไว้ แล้วเอารัฐมนตรีทั้งคณะเนี่ยไปวางแล้วเผาให้สิ้น เผาไปเลย
คิดว่า
จะได้
จะถอดรัฐมนตรีทั้งหมด
นะเผาเลยเอาบทเรียนเนี่ยมาถอดเผาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับเอาอย่างนี้ครับง่ายๆ ถ้าหากว่าไม่ไหวจริงๆนะ ท่านก็ไปเถอะผมว่า เอาหมูเด้งมายังจะเด้งดึงเด้งดึงมากกว่านี้ เศรษฐกิจจะดีโอ้ยท่านประธานตอนนี้ทุกอย่าง หมูเด้งรู้ไปทั่วโลกเลย แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ต่างชาติให้ความสนใจมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย คือผมว่านะ อย่างหมูเด้งเนี่ยก็ยังทำประโยชน์ได้มากเพียงแต่ เราคนที่มีหน้าที่บริหารบ้านเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่านี้ผมจึงมีความคิดเห็นว่าณวันนี้ยังไงยังไงผู้ชายน่าจะมาบริหารได้ดีกว่าผู้หญิงด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ ทางพรรคฝ่ายค้อนท่านสมชายหนองฮีนะครับน่าจะเห็นว่า